ทำครีมนวดผมจากเบสก้อน ต้มน้ำอัญชันแล้วกรอง ใช้ประมาณ หนึ่งกิโลกรัม หรือ หนึ่งพัน กรัมนะคะ เกินนิดหน่อยก็ได้ค่ะ สามารถปรับใช้สมุนไพรชนิดอื่นที่เรามีได้เลยนะคะ สูตรนี้เราใช้น้ำสมุนไพรหลังจากที่กรองแล้ว โดยประมาณ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อเบสครีมนวดผมสี่ก้อน ในเซตนี้จะมีสารกันเสียไปด้วยนะคะ ซึ่งสารกันเสียจำเป็นที่จะต้องใส่ช่วยทำให้ครีมนวดผมของเราเก็บได้นานขึ้น เบสครีมนวดผมจะต้องหั่นให้เป็นชิ้นเล็กนะคะ จะช่วยทำให้ละลายเข้ากันได้ดี ลิจะปรับความเป็นด่างของอัญชันด้วยกรดมะนาวนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีสามารถใช้เป็นมะกรูดหรือว่าลูกมะนาวก็ได้ค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่เบสครีมนวดลงไปนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วปิดไฟยกลงออกจากเตา ออกมาคนข้างนอกได้เลยค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันจนข้น